ประดับแบบ
โอ้ยชอบครับชอบเป็นคนชอบใส่เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะใส่แบบเป็นเพชรเม็ดเล็กๆถ้าถ้าเราจะใส่นะครับแบบผู้ชายผู้ชายเขาใส่เองอ่ะ
เล็กๆอ่า แบบใส่ได้แบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย everyday look
ใช่ครับ อีกอย่างก็กลัวหายด้วยครับกลัวใส่ใส่เม็ดใหญ่เดี๋ยวหาย
อ่าอ่าแต่ว่าไหนๆวันนี้เจอแฟนคลับจะมี fan meeting
<laughs> ใช่
ที่เขาบอกว่าแบบ
แฟนคอนใช่ไหมคะ
แจมจะแบบ fan con จะ
แฟนคอน
ใช่ครับ
โชว์หนักกว่าเดิมกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ชื่อว่า
หมายถึงว่าถอดเสื้อโชว์อะ
อ่ะถอดเลยเหรอครับเอาไว้รอดูข้างในว่ามีหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
เออขนาดเราสัมภาษณ์เรายังเปิดอกคุยกันเลย
เปิดมากกว่านี้อีกไหมคะแฟนคอนคอน
อ๋อต้องรอดูฮะต้องรอดูต้องรอดูไม่บอก กดบัตรให้ทันแล้วกัน
ไม่แต่ว่าเราเรามันมันแน่นพอที่จะโชว์ไหมคะหรือยังไง
<laughs> เอ้ยต้องรอดูครับ
มี teaser ไหมคะ ปล่อย teaser ก่อนได้ไหมคะ
มี teaser
ปล่อยตอนนี้น่ะนะ
ปล่อย teaser ยิง teaser ได้ไหมคะ
โอ้ยเห็นแค่นี้ก็พอแล้ว
เอ
อ๋อ
อ
<laughs> ไม่กล้าถอดตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขอฟิตก่อน
คือคือจุดขายเราคือตรงตรง
<laughs> จุดขายคือโชว์ <laughs> จุดขายคือโชว์
อ๋อ
แหมเราอย่าไปพุ่งอย่าไปมุ่งเรื่องหุ่น
แต่ทุกคนก็รอดูพี่แจม
อ๋อ
ใครฮะ
ทุกคน
อ๋อ
ทุกคน
<laughs> ก็คืนกำไร <laughs> เอาไว้คืนกำไรให้แต่ว่าจริงๆจุดจุดเด่นของการโชว์ครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นโชว์ที่เราที่เราเตรียมไปมากกว่าครับเพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็โอ๊ยทำมาตรฐานไว้แบบ
อืม
ก็ก็ก็แทบจะสุดของตัวเองอยู่ครับคือมีอะไรผมก็ใส่เต็มไปหมดเลยแต่มันรูปแบบ
อืม
fan meeting ไง
อืม
พอเป็น fan meeting อ่ะกิจกรรมบนเวทีมันจะเยอะหน่อย
อืม
ตอนนี้มันเป็นแฟนคอน
อืม
แล้วด้วยความเป็นแฟนคอนอ่ะมันก็เลยแบบอ่ะเป็นรูปแบบคล้ายๆกึ่งกึ่งคอนเสิร์ตอ่ะ
อืม
ใช่ครับก็เลยจะต้องอัดแบบเรื่องเพลงอะไรเยอะหน่อยแล้วก็มีแบบโชว์โชว์ร้องเพลงด้วยผมก็ต้องเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็มีเวลาเตรียมตัวหลายเดือนสองเดือน
อืม ก็นับตั้งแต่วันนี้เลยพี่
อ่าฮะ
อืม
ตั้งแต่วันนี้เลยก็ประมาณสองเดือน
ต้องฟิตหุ่นด้วย
ด้วยครับต้องฟิตหุ่นด้วยแล้วก็เวลาซ้อมมันก็มันมันไม่ได้ซ้อมทุกวันนะครับมันต้องแบ่งคิวไปซ้อมต้องไปถ่ายละครต้องไปอะไรอีกนะครับ
อืม
มี list รายชื่อแขกคนพิเศษมาบ้างไหมคะ
อืม
กี่คน
มีมีครับผมผมอะมีคิดไว้ในใจ
สิบ
เดี๋ยวรอ confirm จากทางผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่าจะจะ ทางทางนั้นจะว่างหรือเปล่าเงี้ยครับ
คือเราเป็นคน request เองหรือ
ฟิล์มใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เรา request เองไหมคะสำหรับ
ด้วยครับมีมี request เองด้วยแล้วก็มีทางแบบพี่ๆทีมงานเขาเสนอมาด้วยเพราะว่าอยากให้แบบคือรูปแบบงานนะทีมงานก็ต้องเป็นคนแบบมาร้อยเรียงอะไรให้ว่าแบบโชว์ไหนมาเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครใครที่จะเหมาะสมกับโชว์นั้นๆด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่จริงๆก็เซอร์ไพรส์แน่นอนเท่าที่ผมได้ยินชื่อมานะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าคิวเอ่อ ท่านท่านนั้นจะจะว่างหรือเปล่า
อ่ะปีนี้ดวงดวงมาฟ้าเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะเป็นปีที่ปัง
ดีดีดี
อ๋อ
ดีครับก็เป็นปีที่อันนี้โอ้โหมันจะหมดปีแล้วเนาะแป๊บเดียวเองอะ
อืม
ใช่
รู้สึกว่าเพิ่งเจอกันเองตอนต้นปี
ค่ะ
ก็ ก็ดีครับดีตลอดทั้งปีเลยครับ happy เลยอ่าจำได้ว่าต้นปีที่แล้วผมยังแบบไปทำบุญอยู่เลยอะ
อืม
ผมว่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นแบบเออผลบุญช่วยส่งมาด้วยมันก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าปังข้ามปีเลยนะ
อืม
ใช่ปังข้ามปีเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรอข้ามปีว่าปีหน้าจะปังอีกไหม
ต้องทำบุญใหม่ไหมคะแบบว่าพอต้นปีปุ๊บต้องไปทำบุญอีกไหมเอ่ย
โอ้โหต้องไปทำบุญวัดไหนไหมจะได้ตาม
นี่ไงเพิ่งไปทำมาเอง ผมเพิ่งไปบริจาคให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ที่บ้านมาครั้งที่แล้วไปโรงเรียนบ้านเกิดตัวเอง แล้วครั้งนี้ก็เลยแบบเราไปเห็นว่าแบบเออศูนย์เด็กเล็กก็ก็ยังขาดอยู่ขาดอุปกรณ์อะไรการเรียนเนี่ยผมชอบทำทำบุญกับนักเรียน กับการศึกษาก็เลย
อืม
กลับไปทำอีกแล้วไปมอบห้องสมุดให้ทางโรงเรียนด้วย ก็ได้ยอดมาโอ้โหเยอะเยอะเหมือนกันครับตอนนั้น
เรากลายเป็นคนเชื่อเรื่องมูไปเลยไหมคะพี่แจมพอทำแล้วมันปัง
จริงๆอ่ะมู ก่อนหน้านี้อะครับจะจะก็จะเชื่ออยู่นะก็ก็มีแบบไหว้พระไหว้แบบพระพิฆเนศไหว้อะไรของเราบ้างเนี่ยครับ แล้วก็หลังๆมาก็สวดมนต์เองแล้วก็ไม่มีเวลาไป
อืม
ก็เลยอ่ะงั้นก็ทำบุญกับ กับนักเรียนแล้วกันเราก็เคยเป็นครูมาก่อนอย่างเงี้ยครับผมว่าทุกอย่างมันก็ช่วยผลักดันกันไปหมดอ่ะ
อืม
เช็คดวงอย่างปีหน้าเป็นยังไงบ้างชงไม่ชง
อืม เช็คเช็คดวงก็ยังยังไม่ได้เช็คเลย
ราศีราศีราศี
ผมยังไม่ได้เช็คเลย
เออราศีนี้จะเป็นยังไง
อะไรคะราศีอะไร
คือผมผมไม่ได้ชอบดูราศีเพราะว่าตอนที่ผมดูอ่ะมันไม่ตรงสักที
อ่าก็คือ
เอาหรอ
ก็เลยไม่รู้
ต้อง
แล้วปี
จะไปดู
แบบว่า
อะไรแล้วปี
ตรงไหน
เราเราต้องดูแบบตัวต่อตัวเลยไหมคะนัดนัด
อะไรปีมะโรงมะเสงปีอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
ปีอะไรคะนักกษัตริย์
ราศีมังกรครับ
อุ้ยปีมังกรปังไงปีหน้ามังปังอยู่แล้วปีมังกร
เห็นพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ก็ปังจริงอ่ะ
<laughs> ขอให้ปังครับขอให้ปัง
อ๋ออ่ะแล้ว
อืม
ขอให้ได้ขอให้ได้
เช็คดวงไหมคะปกติเช็คดวงไหมแจมธรรมดา
ไม่มีไม่มีไปเช็คแบบไปเองไงครับไม่มีส่วนใหญ่จะแบบ เออสมมุติเดินไปเจอหมอดูแบบเรียกเรียกอะไรเงี้ยเราก็เออขอขอดูบ้างขอดูบ้างเงี้ยครับก็มี
เราก็ไปเลยเหรอคะ
มีมีมีครับหลายๆที่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยแบบเดินเดินอยู่ก็อ่าลองดูลองดู
อืม
แล้วเคยเคยมีทักอะไรแปลกๆหรือเปล่าล่ะ
อย่างเงี้ยครับก็มี ส่วนใหญ่เขาทักผิด
เออ เออแล้วว่า
อ่า
ผมก็เลยอ๋อโอเคไม่ใช่ละ ไปทักหาปู่ผมที่ที่ตายไปแล้วอะ
อ๋อ
ผมก็แบบปู่ตายไปแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> ใครอะไม่มีไม่มี
แต่ไม่ได้มีหมอประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่มีเลย
เราเราเราเชื่อตัวเราเองมากกว่า
ก็ถ้าจะมีก็มีเป็นพระอาจารย์อย่างเงี้ยที่ที่ที่เรานับถืออะครับที่ตอนผมขึ้นบ้านใหม่ท่านก็มามาที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าไม่ได้ดูท่านท่านก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ก็แค่แบบว่าช่วงไหน
เตือนเตือน
ใช่ท่านก็จะแบบเสริมสิริมงคลให้เราแค่นั้นเองครับอืม
ค่ะอ่ะหมด็แล้วเนาะเออเอาอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะแฟน
ก ไม่ค่อยมีอะไร ก็ Happy New Year นะครับ <laughs> ผมนึกอยู่ Happy New Year นะครับ ขอให้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามที่ตัวเองปรารถนาไว้นะครับ
ๆขอบคุณ